พาคุณผู้ชมมาชมต้นกระบกนะคะ ผลไม้พื้นถิ่นอีสาน ต้นนี้เราเรียกว่าต้นกระบกปกติเราจะเห็นมันต้นขนาดใหญ่ แต่อันนี้ต้นขนาดเล็ก เพราะมันอยู่เกิดอยู่บนลานหินมันก็เลยอายุหลายปีแล้วแต่ก็ยังขนาดเล็กอยู่นะคะ ผลดกมาก พี่ต้อยภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าอย่างนี้
หมากบก
หมากบกกินอย่างแน่ส่วน
ผ่ากินเม็ดมัน ให้มันแห้งคนที่จังผ่า บางทีก็วัวกิน บางทีก็วัวจะชอบกิน
กินแล้ว
กินแล้วมันก็คายเมล็ดออก แล้วเราก็เก็บไปผ่า
ผ่าแล้วนำไป
ผ่าแล้วไปคั่วกิน
นี่ผลกระบอกดิบนะคะ
แต่คนไม่ได้ขึ้นนะเขาปลาเป้าเลยเนาะ
ต้นนี้จะอยู่ในพื้นที่อุทยานภูผายนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นผาเป้านะคะ เราก็ต้องผ่านตรงนี้ ต้นกระบอกที่เราเห็น ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่อายุหลายปีมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยโตมันเกิดบนลานหินนะคะ ผลดกมากค่ะ ผลดกมาก ต้นเล็กแต่ผลดก อุดมสมบูรณ์มาก แล้วเราจะมาเก็บกินกัน ผลดิบก็กินได้นะคะ แต่ว่ากินเยอะมันเป็นยังไง มันรู้สึกเวียนหัวใช่ไหมคะ เมล็ดดิบก็กินได้ แต่กินเยอะก็เวียนหัว แต่ต้องที่ตามหลักเขาแล้วเขาก็จะนำเมล็ดที่มันแห้งไปคั่ว มันก็จะมีรสชาติมันๆเหมือน ถั่วลิสงนี่แหละค่ะ
ให้ขึ้นไปด้วยค่ะ
มีคุณค่าทางอาหารสูง เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อัลมอนด์อีสาน นี่คือเมล็ดที่แห้งแล้ว เราจะผ่าเอาข้างในออกมานะคะ เราจะนำเมล็ดที่อยู่ข้างในไปคั่วมารับประทาน ผ่าออก นำเมล็ดส่วนนี้ไปคั่วเพื่อมารับประทานค่ะ